โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกดวงญาณมีความรักต่อพ่อผู้เดียว พ่อได้สอนลูกให้มีความรักต่อดวงญาณ ไม่ใช่ร่างกาย คำถามในขณะที่ลูกกำลังเพียรพยายามใด มายาสร้างอุปสรรค และอะไรคือหนทางที่จะมาเป็นผู้พิชิตมายาได้ คำตอบลูกเพียรพยายามที่จะจดจำพ่อ เพื่อที่บาปของลูกสามารถถูกเผาออกไปได้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในการมีการจดจำนี้ที่มายาสร้างอุปสรรค พ่อนายได้แสดงให้ลูกเห็นหนทางที่จะมาเป็นผู้พิชิตมายา ให้จดจำนายด้วยการระลึกนึกถึงเช่นนั้น แล้วลูกก็จะคงอยู่อย่างมีความสุข แล้วลูกก็จะเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง และทำงานรับใช้ได้มากมาย แล้วลูกต่อมาก็จะมาเป็นผู้พิชิตมายาได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก ให้รับอาณาจักรโดยการทำตามสีหมัด จงให้ข้าวหนึ่งหยิบมือและรับปราสาทถึงยี่สิบเอ็ดชาติ สะสมรายได้สำหรับอนาคต จุดที่สองในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก ให้จบสิ้นการติดยึดของลูกทั้งหมดกับโลกเก่านี้ แล้วจงมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ในขณะที่ทำทุกสิ่งให้รักษาสติปัญญาของลูก ให้เพ่งรวมอยู่กับพ่อ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก แล้วทำให้คนอื่นๆนั้นเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความปรารถนาดีกับพวกเขาในจิตใจของลูก ถ้าใครกำลังทำสิ่งใดผิดพิจารณาคนนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพล แล้วจงให้ดิสตีที่เมตตากับพวกเขาที่จะเปลี่ยนแปลงเขา อย่าได้พูดคุยถึงมัน ถ้าใครมายืนอยู่นิ่งๆเบื้องหน้าหิน หน้าที่ของลูกก็คือขึ้นไปอยู่เหนือมัน แล้วทำให้บุคคลนั้นข้ามไปเช่นกันเป็นเพื่อนของลูก สำหรับสิ่งนี้แล้วให้มองดูที่คุณสมบัติพิเศษของกันและกัน แล้วก็ละเลยต่อความอ่อนแอของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวนี้นั้นมันไม่ใช่เวลาที่จะเตือนใครด้วยคำพูด แต่ให้เคลื่อนไปข้างหน้า แล้วทำคนอื่นๆให้เคลื่อนไปข้างหน้า โดยการร่วมมือกับพวกเขาด้วยความปรารถนาดีสำหรับพวกเขาในจิตใจของลูก เพียงเท่านี้แล้ว ลูกก็จะถูกกล่าวว่าเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลกได้ คติพจน์ ให้รัดเข็มขัดความมุ่งมั่นของลูกให้แน่น แล้วลูกก็จะไม่ขุ่นมัวอยู่กับที่นั่งของลูก อัจฉะ โอมชานติ